ห้องนอนของคนจนจน จะมีใครสน คนจนเช่นเรา มุ้งดำดำแถมยังซักเสื้อเก่าๆสาวคนไหน จะสนใจเรา ลองต่อไม่ได้นะครับท่านผู้ชม
ของพออยู่ครับ
เพราะอยู่เห็นไหม แน่นอนครับ ตอนเช้า นี่เป็นเบื้องหลังของความสำเร็จนะครับ
มีเลือกตั้งเขตครับ
แล้วกลับไปนี่ไปอยู่นครนายกนครปฐม
ตอนนี้อยู่นครปฐมครับ อยู่สองที่ก็โรงเรียนเก่าอยู่นครนายก อีกโรงเรียนนึงก็อยู่นครปฐม
พอแยกเราแล้วไปอยู่นู่น
ใช่ครับแยกเราก็อยู่แยกย้ายกัน บางคนก็อยู่ ในเรือบางคนก็อยู่ฐานอากาศ บางคนก็อยู่ ฐานบก ตามเหล่าของตัวเอง เรานัดก่อนนะครับ
ทุกเช้าเก็บที่นอนเสร็จ บุรุษหนุ่มรูปงามร่างท้วมคนนี้ก็จะ เดินไปอีกบ้านหลังหนึ่งครับ ไกลประมาณสัก30 เมตร 50 เมตรได้ เป็นการบริหารร่างกายแต่เช้า แล้วก็จะมีเจ้าบุญรอดคอยมองตาม บุญรอดก็ชอบเขาแล้วละสิเตอ บุญรอดตอบ หันมาบอกว่า ก็น่าสนใจนะ บอกอายๆแล้วก็หายไปจากจอครับ โอ้
มันไม่ได้โดนมันเลย
ไม่จับ
บุญรอดไม่ยอมให้จับเลยครับ มาวันแรกๆจนวันนี้ วันที่ 15 ประสบความสำเร็จแล้วบุญรอดให้จับแล้ว
ถือว่าประสบความสำเร็จนะเนี่ย อยู่จนหมาให้จับได้เนี่ยถือว่าใช้ได้เว้ยผ่าน
ครับ
อะไรนะวายันเรือรบ
ลาก
แม่กำลังเตรียม สมุนไพรไว้ ให้แช่เท้าครับ
จ้ะเราใช้สมุนไพรสดที่ลบ เท้าเดินทำงานมาเยอะ ทำงานมา14 วันละ ตอนนี้ก็รักษา บำรุงรักษาเท้าอ่ะ
ถ้าผมทุบนะครับ
ก็อยากจะให้ทุบอยู่นะแต่ว่าหนูจะทุบแรงไหมอ่ะ
ทุบเลย
โอเคงั้นอย่าเลยดีกว่า
เดี๋ยวสากหัก
ไม่กูอันนี้หัวไผ่
รานะ
จ้ะ
อ๋อหัวไผ่เออใช่นึกออกแล้วหัวไผ่
ขมิ้นค่ะเชื้อรา
ที่งงคมใช้ง่ายกว่ามีด
มันก็
อันนี้ขมิ้นอ้อยป่ะขมิ้นอ้อย เฮ้ยไหนป่ะขมิ้นชัน
มินอ้อย
อ้อยใหญ่ใหญ่ไง
นั้น คือจับแค่ไปปลายมันก็หนักนะ แป๊บหนึ่ง โอเคเรียบร้อยไม่เรียบร้อย
เทลงไปหมดเลยทั้งน้ำทั้งกากทั้งเนื้อ
ค่อยๆนะ
วังกระเด็น
หนัก แม่เคยยืนบนแม่เคยยืนบนเรือไหมล่ะครับ
เคยก็พายเรือเล่นเนี่ยเคยเด็ก
ไม่ครับเรือรบนะครับเรือรบแล้วไม่ใส่รองเท้า
ๆเป็นไงไม่เคย
อืม
ร้อนเลย
พื้นมันเป็นเหล็กไง
พื้นโลหะกลางแดด
โลหะ
เอาแล้วนี่หนูไม่ร้อนเลยใช่ไหม ไม่ร้อนเลยใช่ไหม
ก็อุ่นๆ
อุ่นพอไหมหรือว่าจะเอาร้อนกว่านี้
แล้วกว่านี้ก็ได้ก็ดีครับแต่ว่าไม่ผมจริงไม่ได้บอกว่าเท้า
โอ้เรือรบเหล็กเลย
ผมเท้าผมก็คงไม่ได้หนาเหมือนหน้าหรอกแต่ว่า มันแค่ผมเล่าให้ฟังเฉยๆว่าผมเคยแบบ โอ้นึกภาพนึกว่าพื้นเรือครับแล้วผมยืนบนเท้าด้วยเท้าเปล่า
อืม
แล้วต้องยืนแบบนั้นนะครับ
อืม
ไม่ <laughs> ไหว
มีสิทธิ์ครับมีสิทธิ์
หน้าหลุดนะ
ก็พยายามหาทางเอาครับ
โอ้ ยืนพื้นทรายก็ยังพอนะ
ยืนบนซ้าย อันนี้ยืนพื้นโลหะ เหมือนยืนบนกระทะทองแดง
กิจกรรมเช้านี้ก็คือการแช่เท้าด้วยสมุนไพร ที่เราเตรียมไว้นะครับ เป้าหมายคือว่าหลังจากที่ เมลมาอยู่กับเรา 14 วัน
เอามาถู
ถูเท้าเล็บ
ทำงานนะครับพอตอนท้ายก็จะต้องมีการ
เล็บหนูดำอยู่ เนี่ย เนี่ยนะ
สปาเท้านะครับดูแลเท้าเพราะว่าเท้าเนี่ย
มือเล็บ
จะทำให้เราก้าวเดินต่อไปได้อย่างเข้มแข็ง ตลอดกาลนะครับ
เย่
เมื่อเท้าเข้มแข็งแล้วเราก็จะทำอะไรได้ ตามที่เรา ได้รับหน้าที่นั้นมาครับ ขอให้หนูเมล มีพละกำลังที่เข้มแข็งสุขภาพดี ยืนด้วยเท้าที่แข็งแรงของตัวเอง เพื่อที่จะสร้างฐานะสร้างครอบครัวต่อไป ขอบคุณคุณแม่คุณพ่อของหนูเมลคุณพี่ของหนูเมล ที่ส่งให้มาอยู่กับเรา14วัน นะครับ14วันแม้ว่ามันจะ สั้นแต่สำหรับเราแล้วมีความรู้สึกว่า มีความผูกพันกัน นะครับโดยเฉพาะแม่เน่ง เราจะเห็นว่า คลิปแรกที่เราพูดถึงก็คือ ลูกชายที่รอคอยนะครับ ก็ขอเฉลยซะหน้าที่นี้ว่า บุรุษร่างงามคนนี้ที่มานั่งอยู่กับเราเนี่ย
น้ำหนัก100 โล
น้ำหนัก100 โลเป็นนายร้อยนะครับ เป็นลูกคนที่4ของเรานะครับ ทำไมต้องเป็นอย่างนั้นเพราะว่าก่อนหน้านี้ แม่เหน่งเขา สุขภาพไม่ดีเรามีลูกคนที่4มาแต่ว่าปรากฏว่าเขาหลุดไป นะครับ เราก็ มีคนมาทักเราว่า นะครับ ในอนาคต ถ้า พ่อกับแม่เหน่งเนี่ยถ้ามีลูกได้ลูกชายเนี่ย จะมีโชค จะโชคดีเลยล่ะ เรารอมา20 ปีนะ แล้วก็หนูเมลนี่ก็มาอยู่กับเรา
ครับ
นะครับเราก็เอ๊ะ ให้อยู่กับเราในฐานะพ่อแม่สมมุติซะอีก พ่อก็เลยว่าเราเนี่ย ไม่มีเรื่องสมมุติหรอก ที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องจริงนะ
ครับ
เป็นเรื่องที่เขากำหนดไว้แล้วล่ะ ก็เลยว่า เป็นสิ่งที่เราดีใจมากเลยนะที่หนูมาอยู่กับเรา เพราะฉะนั้นแล้วเราก็ทำทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนเรา ทำให้ลูกกันนี่แหละนะครับโดยเฉพาะแม่เหน่งเขาเนี่ยโอ้ เขาเรียกว่าอะไรต่อปากต่อคำกันดีนักแล <laughs> เขาได้ลูกชายมาคนหนึ่ง
เออ
ก็ ขอให้หนูเนี่ย
เอาใส่เลย
ก้าวต่อไปนะ
ครับ
เป็นเด็กดีเป็นผู้ใหญ่ที่ดีเป็นนายตำรวจที่ดียศสูงสูง เป็นหลักเป็นเกณฑ์ให้บ้านเมืองต่อไปได้ด้วย นะ ก็ ขอจบคลิปนี้ว่า สปาเท้า เพื่อส่งนายร้อยกับ ฐานโรงเรียนต่อไปนะครับ
ครับ
ขอบคุณและสวัสดีครับ ดีไหมล่ะพี่เมล
ดีครับดีครับ อ่า
เดี๋ยวก่อนนะ
เอายังไปก่อนนานเดี๋ยว
ผมถ่ายวิดีโอก่อน นี่ลุงแหลมนะครับผู้ที่มารับมาส่งนายร้อยเรา
เวลา15 วัน พวกผมก็จะนำประสบการณ์ที่ได้มาฝึกในครั้งนี้นะครับ กลับไปประยุกต์ใช้ ในทางด้านการเรียนแล้วก็ การทำงานเป็น ตำรวจในอนาคตนะครับ ก็ขอบคุณมากครับ แล้วก็ ถ้าเกิดมีโอกาส จะกลับมาเยี่ยมเยียนแน่ๆครับ แน่นอนนะครับ ก็ ขอฝากไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ
แม่ถ่ายให้พ่อ ครับ กดตรง ปิดก่อนปิดก่อนเอาเลยปะยืนขึ้น
เอาเลย
ถ่ายได้เลย ให้สุขภาพแข็งแรงนะลูกนะ พระคุ้มครองลูกนะให้เจริญเติบโตเป็นตำรวจที่ดีในอนาคตครับ ครับ
แข็งแรงเหมือนกันนะครับ
ครับขอบคุณครับลูก อ่ะถ่าย ร้อยครับ
นะ ถึงเวลามันจะ สั้น แต่ความรักของแม่มันยืนยาวตลอดไป นะ โอเคแม่รัก
แม่แข็งแรงต่อไปนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับ
อืม